เฮ้พวกนายอ่ะกด sub กันหรือยัง แต่ถ้ายังไม่ได้กดอ่ะ ก็ทำตามนี้เลย กดไป แล้วกดกระดิ่งด้วย เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด sub นะวันเนี้ยฉันจะไปนอนข้างหลังพวกนายยังไงเล่า
อืมฮัลโหลโหลสวัสดีครับผมอยู่กับผมอีกแล้ว Sunlala Channel เราวันนี้เรามาอยู่ใน map Grand Piece Online กับอัปเดต ห้า นั่นเอง ซึ่งตบมือ เขาได้ทำการอัปเดตมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย รอคอยมาโคตรจะนาน เกมที่เรารักเนี่ย เราได้กลับมากับเกมที่เรารักกันแล้วเนี่ย รักมากเลยเกมนี้แต่อัปเดตนานไปหน่อยนะ โอเค ซึ่งอย่างที่บอกในปกคลิปเลยว่า วันนี้พี่จะมาพาไปเกาะใหม่นั่นเอง โอเค ไปง่าย ๆเลยก็อย่างแรกเลยให้มาที่โลกสองเพราะเกาะใหม่มันอยู่โลกสองก็คืออ่าเอาจุดเนี่ยทะเลทรายอ่ะเมืองทะเลทรายเป็นหลักเลย แล้วก็ ไปข้างหลังของเกาะทะเลทรายเลย โอเค ตรงไปนู่นปึ๊บ ตรงไปอีก ซึ่งเกาะใหม่เป็นจะเป็นเกาะของเกเกโคโมเลีย ไอคนที่ใช้ผลเงาอ่ะ ก็มี item เยอะอยู่นะ ที่ drop drop จากที่นั่นน่ะ เดี๋ยวไปหลังก่อนข้างหลังปึ๊บ หลังเกาะ ตรงมาทางทิศแบบ เอ็น อี ประมาณเฉียงๆหน่อย เอ็น อี เนี่ย เห็นปะดูเข็มทิศเอา ตรงนี้ อ่ะ มาประมาณตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค วิ่งไป แล้วก็พอเราอยู่ปลายๆนี่ใช่ไหมสำหรับใครที่มีเรือ ก็ใช้เรือไปเลย หรือสำหรับใครที่มีผลแสงก็สบายหน่อยบินไปเลย ก็ตั้งหลักประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็เล็งไปทางอีทเอ้ย <laughs> ทุยเล็งไปทางทิศ เอ็น อี กับ E ประมาณนี้เฉียงเฉียงมาประมาณประมาณตรงเนี้ยเนี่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 ยโอเค แล้วก็บินไป บินไปเลยเออพี่จะบินไปพี่บินไปสูงเกินไปปะวะ มันจะเห็นเมืองไหมเนี่ย น่าจะเห็นอยู่มั้งตรงไปเรื่อยๆ อืม บางทีมันก็สูงไปนะ เฮ้ย สูงไปปะเนี่ย มันจะไม่เห็นเอานะ อ่า ข้างหน้าปะน่ะ ลงไปสิ โอ้ย เอ้า โอเค ต่อด้วยเลยแล้วกัน เอ้ย หรือว่าบินไปต่อ โอเค บินไปต่อแล้วกันปึ๊บ ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะ ตรงไปเรื่อยๆ ไกลนะเนี่ย ขนาดใช้ผลแสงว่าผลแสงมันไวแล้วนะ บินยังไม่ถึงเลยนี่ไงถึงแล้ว โอเค ถึงแล้ว ก็จะเห็นกำแพงล้อมประมาณนี้เลย ของเกาะ ปุ๊บ ใช้เรือแล้วกัน อืมร้อย หน้าเกาะก็จะอยู่ทางซ้ายหน่อย นี่ประมาณนี้ ตื่นเต้นน่ะ เอาอัปเดตใหญ่มาก หูเกาะแบบเกาะใหญ่มาก เกาะใหญ่จริง โอ้ใหญ่จัดๆเกาะใหญ่เกิน โอเค ก็นี่หน้าเกาะประมาณนี้เลยตรงนี้เลยหน้าเกาะ นี่ก็ทำการ set spawn ได้เลย อ่า แล้วก็ซื้อ เอาโพสได้ตรงนี้ ห้าร้อย เอาห้าพันนี่หว่าห้าพันปีรี ซื้อได้เลย ก็ เกาะก็จะประมาณนี้ อุ้ย ใครอะอะไร มันคืออะไรเนี่ย เอ็น พี ซี อะไรอะ เกาะก็นี่ประมาณนี้เลย ก็ ใหญ่นะเนี่ย ทำเล่นไปเกาะใหญ่เลย ใหญ่เลยล่ะ โว้วตื่นเต้วตื่นเต้ว เฮ้ย เกาะใหญ่จัดๆเลย โอ้ มี เอ็น พี ซี ด้วย กลับก่อน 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 คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยว เอ่อ คลิปหลังๆพี่จะ มาหาของรีวิวให้แล้วกัน โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละกับกับการมาเกาะใหม่ ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ พี่ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อ
お前はもう死んでいる。